มาดูผลลัพธ์จากการใช้นะกลยุทธ์เอาเหรียญบาทไปแลกแบงค์พันกัน โดยที่เราจะเข้า S ในแนวต้านที่สำคัญในระดับชั่วโมง ทันทีที่เราวาง position นะครับจะต้องมี เอส แอล ประกบทันที ในกรณีนี้ครับเราจะตั้ง เอส แอล ไว้เหนือเส้นแนวต้านที่สำคัญในระดับชั่วโมง เมื่อราคามาถึงจุดที่เป็นแนวรับหรือแนวต้านสำคัญ เราก็จะปิดทำกำไรทันที ตอนนี้เราก็ได้ปิดทำกำไรกันไปที่เรียบร้อยแล้ว ในพอร์ต showcase ของเรานะครับจะเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับเป็นบัญชีจริง และตอนนี้เราก็เพิ่ม Profit มามากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว สามารถเอาชนะตลาดได้โดยที่เราใช้กลยุทธ์พื้นฐานจะสังเกตนะครับว่านี่คือการออกรถออกไม้นะครับ เวลาเสียเนี่ยนะให้เสียเหรียญบาท แต่เวลาได้เนี่ยครับให้ได้แบงค์พันเท่านั้นนะครับ เราถึงจะมีโอกาสชนะตลาดได้นะครับ เป็น basic พื้นฐาน การเทรดไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เราใช้กระบวนการพื้นฐานแล้วก็ทำซ้ำวิธีการที่ได้ผลเท่านั้น ถ้าคุณสนใจอยากจะเรียนรู้และพัฒนาการเทรดให้ดีขึ้นนะครับ คุณสามารถที่จะจิ้มโปรไฟล์และเข้าเรียนกลุ่มฟรีได้เลยครับ